นะครับ มาคัดในส่วนของชุดเลขเด่นกัน ต้องบอกว่าในส่วนของสูตรการคำนวณนะครับผมสำหรับสถานีลิงพัฒนาเนี่ยนะครับในส่วนของสูตรมันจะคำนวณในส่วนของชุดเลขเด่นได้ทั้งหมดสองตัวครับพี่ๆนะครับซึ่งก็จะเป็นหน้าที่ของผมเนาะในการที่จะต้องมาเลือกนะครับผมเอาตัวที่คิดว่าน่าจะมีโอกาสมามากที่สุดนะครับผมหนึ่งตัวเพื่อนะครับมาทำการ วางแนวทางนะครับผมฟันตัวเดียวให้กับพี่ๆเนาะนะครับ แจ้งนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมปล่อยในส่วนของชุดตัวเจาะฉบับเต็มในส่วนของหน้าไลฟ์สดวันนี้ให้นะครับอ่ะเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนอ๋อโอเคนะครับในส่วนของเพื่อนบ้านชุดตัวเจาะฉบับเต็มวันนี้เดี๋ยวผมปล่อยให้หน้าไลฟ์สดตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ขอแจ้งนิดนึง วันนี้มีในส่วนของชุดสายด่วนเม็ดเดียวหางเดียวนะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะปล่อยให้หลังจากรอบ วี ไอ พี ออกผลเสร็จก็คือประมาณช่วงทุ่มครึ่ง นะครับหนึ่งชั่วโมงก่อนออกผลสำหรับในส่วนของเพื่อนบ้านวันนี้ครับพี่ๆฟังดีๆฮะ สำหรับใครที่เป็นสายรูดสายวิ่งครับในส่วนของสถานีเพื่อนบ้านในค่ำคืนนี้นะครับผมรอบสองทุ่มครึ่งนะนะครับรอบสองทุ่มครึ่งนะครับผมในส่วนของค่ำคืนนี้นะครับใครเป็นสายรูดสายวิ่งนะครับ เน้นวิ่งรูด ฟันที่หกวิ่งรูดหกตัวเดียวครับ วันนี้มีสายด่วนเม็ดเดียวนะครับพี่ๆนะนะครับผมฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของสายด่วนเดี๋ยวปล่อยให้หลังจากในส่วนของรอบ วี ไอ พี ออกผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะทำการปล่อยเม็ดเดียวนะครับผมสำหรับในส่วนของเพื่อนบ้านให้นะครับผม สำหรับชุดตัวเจาะวันนี้นะครับ หกสี่ หกห้า หกแปด นะครับ หกสี่หกห้าหกแปดนะครับผมในส่วนของชุดตัวเจาะนะนะครับ ฟันเม็ดเดียวนะครับผมสำหรับในส่วนของสถานีเพื่อนบ้านรอบสองทุ่มครึ่งในค่ำคืนนี้ สาธุ ฟันเม็ดเดียวหางเดียวครับ หก สาม ศูนย์ หก สามตัดเล่นกันพลาดขอให้พี่ๆท่านโชคดีมีโชคร่วมกันทุกๆท่านทุกๆคนในค่ำคืนนี้ครับ เมื่อกี้มันออกอ่าหกเก้าเจ็ดหนึ่งหกเนาะนะครับ หกเก้าเจ็ดหนึ่งหกนั่นหมายความว่าในรอบนี้นะครับผมสำหรับชุดเลขเด่นนะครับฟันที่หกวิ่งรูดหกนะนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดตัวเจาะวันนี้นะครับผมขออนุญาตเน้นให้คือหกสี่หกห้าหกแปดนะครับผมฟันเม็ดเดียวหางเดียวนะครับในส่วนของเพื่อนบ้านในค่ำคืนนี้นะครับผมก็ฟันอยู่ที่หกสาม สามตำแหน่งศูนย์หกสามตัดเล่นกันพลาดนะครับในส่วนของชุดสามตำแหน่งนะครับเดี๋ยวนี้จะมีในส่วนของใบสายด่วนนะครับผมเดี๋ยวจะปล่อยให้พี่ๆหลังจากในส่วนของรอบ วี ไอ พี ออกผลเสร็จเรียบร้อยแล้วขอไปสังเกตผลในส่วนของเลขไหลเลขอ่าเขาเรียกว่าเลขไหลเลขเด่นนะครับในส่วนของสามน้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นจะเกรงในส่วนของเม็ดเดียวนะครับผมประมาณช่วงทุ่มครึ่งก็ต้องบอกว่าในส่วนชุดแนวทางที่ปล่อยให้วันนี้นะครับพี่ๆผมปล่อยให้เป็นแนวทางสำหรับการใช้ในการประกอบการตัดสินใจเดี๋ยวทวนทวนให้หนึ่งรอบนะนะครับผมก่อนลงในส่วนของไลฟ์สดวันนี้นะครับสำหรับในส่วนของพื้นบ้านลิงพัฒนารอบสองทุ่มครึ่งนะครับก็ปล่อยให้เป็นแนวทางเนาะพี่ๆนะครับผมในการใช้ประกอบการตัดสินใจนะครับผมไม่รู้ในส่วนของผลแต่ละสถานีล่วงหน้านะครับผมไม่ทราบนะว่าแต่ละสถานีจะออกตัวไหนจะออกเลขอะไรนะครับผมก็เกรงในส่วนชุดแนวทางปล่อยให้เป็นแนวทางในการใช้ประกอบการตัดสินใจสำหรับพี่ๆเนาะนะครับพี่ๆเห็นในส่วนชุดแนวทางวันนี้แล้วนะครับถ้ารู้สึกชอบพี่ๆตามได้เลย นะครับแต่ถ้าเห็นแล้วเอ๊ะไม่น่าจะมาหรอกวันนี้เลขหกไม่สวยเลยนะครับผมไม่ชอบเลยนะครับผมตัวเจาะก็ไม่น่าจะมาหรอกอะไรเงี้ยนะครับผมถ้าแบบนั้นเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าพี่ๆปล่อยผ่านก่อนได้ นะครับแนะนำตัวเอ่อแนะนำว่าในส่วนของชุดตัวเลขเนี่ยนะครับผมในส่วนของชุดแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดเนาะนะครับผมผิดถูกอย่างไรผมต้องกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยกันถ้าเห็นถ้าปังวันนี้แสดงความยินดีไว้ล่วงหน้านะครับแต่ถ้าวันนี้ผิดพลาดไปอย่างไรต้องกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะทวนให้หนึ่งรอบก่อนลงไลฟ์สดวันนี้นะครับผมสำหรับพี่ๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามากันเพิ่มเติมนะครับใครเพิ่งเข้ามาพี่ๆอันดับแรกเลยผมฝากกดติดตามก่อนนะครับผมฝากกดติดตามช่องนี้ไว้หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมทวนให้หนึ่งรอบครับ โอเคเนาะนะครับผมเดี๋ยวผมทวนให้หนึ่งรอบนะพี่ๆนะครับผมใครจดได้จดใครพิมพ์ได้พิมพ์นะเพราะว่ามันโชว์ในส่วนชุดแนวทางไม่ได้นะครับ สายด่วนนะทุ่มครึ่งเจอกันนะสายด่วนนะครับผมครับอ่ะเพื่อนบ้านนะครับผมรอบสองทุ่มครึ่งนะครับคืนนี้สายรูดสายวิ่งนะครับผมขออนุญาตฟันหกวิ่งรูดหกตัวเดียวนะครับ ฟันหกวิ่งรูดหกตัวเดียวนะครับผมในส่วนค่ำคืนนี้นะนะครับ ชุดตัวเจาะนะครับผมประกอบไปด้วยหกสี่หกห้าหกแปด <laughs> พี่น้องขอบคุณครับ <laughs> อ่านะครับ แปดหก กลับหัวมาเหรออ่ะเดี๋ยวเหมือนวันนั้นเดี๋ยวเหมือนวันนั้นเดี๋ยวเหมือนวันนั้นนะครับจำได้ไหมวันนั้นอะนะครับ <laughs> ที่เราแบบตื่นเต้นกันว่าเอ้ยมันมาเป็นหกอ่ะอ๋ออ๋อมันมาเป็นหกค่ะอะไรเงี้ยนะครับผมผมก็โอเคงั้นก็เดี๋ยวลุ้นบนก่อนนะครับถ้าบนมันไม่มีมันไม่มีเก้าเนี่ยนะครับเอาไปตามต่อรอบบีก็ได้นะครับผมปรากฏว่าเป็นไงนะครับด้านบนก็มาเต็มๆเลยเนาะนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นลุ้นบนก่อนนะครับลุ้นบนกันก่อนนะ ไหนถึงไหนแล้วนะครับผมเพื่อนเพื่อนบ้าน <laughs> เพื่อนบ้านฟันหกวิ่งรูดหกตัวเดียวนะครับผมชุดตัวเจาะครับหกสี่หกห้าหกแปดนะนะครับฟันเม็ดเดียว นะครับขออนุญาตฟันเม็ดเดียวให้นะครับผมในส่วนของชุดแนวทางในค่ำคืนนี้หก สาม นะครับสามตำแหน่งเม็ดเดียวศูนย์หกสามนะครับผมตัดเล่นกันพลาดนะครับขอให้เฮงขอให้ปังครับผมสำหรับในส่วนของเพื่อนบ้านรอบสองทุ่มครึ่งในค่ำคืนนี้ครับ เดี๋ยวผมลงให้ทีนึงเพราะว่าค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าชุดตัวเจาะฉบับเต็มไม่มาวันนี้ต้องเข้าสายด่วนนะครับผมไม่ชุดใดชุดหนึ่งวันนี้แตกแน่นะครับมั่นใจแบบนั้นนะครับผมส่วนจะแตกหรือไม่แตกเดี๋ยวรู้เอาใจช่วยกันนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วในความมั่นใจก็ไปการันตีในส่วนผลไม่ได้เพราะว่าผมไม่รู้ว่าแต่ละสถานีมันจะออกผลอะไรเนาะนะครับผมไม่รู้ล่วงหน้านะครับก็ ดูแลใจช่วยกันนะครับผมขอให้พี่ๆท่านนะครับผมมี โชคร่วมกันนะครับขอให้ได้มีโอกาสรับทรัพย์ขอให้เฮงขอให้ปังซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกนะครับผมจิ้มตัวไหนก็ขอให้โดนนะครับผมขอให้มีโชคร่วมกันทุกๆท่านทุกๆคนเลยในส่วนของค่ำคืนนี้ในส่วนของรอบนี้สมพงษ์ขออนุญาตขอตัวลาพี่ๆไปก่อนเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกๆท่านทุกๆคนนะครับไปแล้วสวัสดีครับ